หน้าอกของใครนะคุณหมอตู่จักรินทร์สามารถปั้นให้สวยได้ขนาดนี้ แม้กระทั่งหลังผ่าตัดเสร็จทันที ใครสนใจต้องรอชมกันท้ายคลิปนะสำหรับเคสนี้เดินทางไกลมากมาจากต่างจังหวัด และติดตามคุณหมอตู่จักรินทร์มานาน ตัดสินใจทำการผ่าตัด เพราะว่าเชื่อมั่นในศักยภาพและฝีมือของคุณหมอตู่จักรินทร์ศัลยแพทย์ตกแต่งประจำโรงพยาบาลปิยเวชและมั่นใจรู้สึกปลอดภัยทุกขั้นตอนในการผ่าตัด และชื่อเสียงของทางโรงพยาบาลปิยเวชที่เป็นโรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่ ได้รับการรับรองจาก เจ ซี ไอ ของสหรัฐอเมริกา แถมยังมีทีมแพทย์เฉพาะทางหลายสาขา ที่คอยรองรับทุกเหตุฉุกเฉิน และปัญหาสุขภาพ ไม่ว่าคุณจะมีอายุเยอะ มีน้ำหนักตัวเกิน หรือเป็นคนอ้วนหุ่นพี่หมี มีโรคประจำตัว ก็สามารถทำการผ่าตัดได้อย่างปลอดภัย กับโรงพยาบาลปิยเวชและคุณหมอตู่จักรินทร์มั่นใจแบบจัดเต็มแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมีบริการแบบ one stop service ที่มีการตรวจสุขภาพด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างละเอียดทุกครั้งทุกเคสก่อนทำการผ่าตัด และหลังการผ่าตัดทุกครั้งทุกเคสจะมีการดูแลติดตามอาการ ให้คำแนะนำคำปรึกษา โดยศัลยแพทย์ผู้ทำการผ่าตัด คุณหมอตู่จักรินทร์สุชาคโร ใครสนใจสามารถตบเท้าขึ้นมาปรึกษากับคุณหมอตู่จักรินทร์กันได้เลยนะ คุณหมอออกตรวจทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ และประจำอยู่ที่โรงพยาบาลปิยเวชที่เดียวเท่านั้น แผนกศัลยกรรมตกแต่งชั้นสี่ ผลลัพธ์ที่ดีสามารถมาควบคู่ได้กับความปลอดภัยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่จำเป็นต้องเสี่ยง ไม่จำเป็นต้องลุ้นนะคะ